สวัสดีครับที่ดินแสนสุขอินโซตี้ครับวันนี้เบนซ์พามาอัปเดตบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาหลังใหญ่ บนเนื้อที่ 1 ไร่ 3 งาน 84 ตารางวาราคาสุดถูกเพียง 4,500,000 บาท จากเดิมเนี่ยราคา 4,800,000 บาท วันนี้พามาอัปเดตนะครับบ้านพักตากอากาศหลังนี้เจ้าของนี่อยู่ต่างประเทศนะครับก็เลยประกาศขายในราคาที่แบบว่าต้องบอกเลยว่าแทบจะเท่าทุนเลยนะเพราะว่าราคา4 ล้าน 5เนี่ยรวมโอน EP ที่ 85 เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ลงไปเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาดูนะแล้วก็มาเห็นตัวบ้านเนี่ยบอกว่าบ้านสวยมากเลยแต่เสียดายถนนทางเข้าเป็นถนนลูกรังเป็นถนนดินตอนนี้อบต.ลาดยางให้แล้ว นี่วันนี้เลยพามาอัปเดต ถนนลาดยางอย่างดีนะไฟ3เฟสประปามีแล้วนะสามารถเข้าพักอยู่ได้เลยเฟอร์เนี่ยแถมให้ด้วยภายในบ้านนะครับเดี๋ยว rerun ให้เดี๋ยวตัดคลิปเก่าเนี่ยมาใส่ในคลิปนี้ให้นะครับ นี่วิวภูเขา สวยๆเลยนะเดี๋ยวจะพาไปชมนะบรรยากาศภาพนะคลิปก่อนเนี่ยที่เราได้มาถ่ายทำสภาพภายในบ้านเฟอร์โต๊ะกินข้าวต่างๆก็ยังคงอยู่ครบมีห้องน้ำแยกมาโซนด้านหลังโซนครัว ด้านหลังใช้งานได้จริง ให้ชมบรรยากาศนะเขียวชอุ่มเลยนะ ช่วงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเบนซ์มาถ่ายทำเนี่ยช่วงเดือนมีนาแล้วนะ บ้านพักตากอากาศวิวภูเขา บ้านหลังใหญ่ยกพื้นเนี่ยประมาณ50 เซนนะครับมีนะภายในตัวบ้านเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีพื้นที่ใช้สอยมากถึง170 ตารางเมตรนะครับ170 ตารางเมตรต้องบอกว่าโอ้โหพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะเลยนะครับ ห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องรับแขกมีให้พร้อมเลยแล้วก็ถนนนะครับบริเวณโซน area หน้าบ้านเนี่ยก็โรยหินคลุกให้อย่างดีนะครับบ้านสุดสวยเลยบ้านพักตากอากาศวิวเขาเดี๋ยวเบนพาเดินชมด้านหลังเพิ่มเติมเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปชมภาพโดรนมุมสูงกันต่อนะครับผม พักตากอากาศหลังใหญ่บ้านเลขที่329หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ หน้าบ้านแล้วก็หน้าแปลงที่ดินของเราหันไปทางทิศเหนือนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกนะครับ1ห้องครัวโซนครัวนะครับนี่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราหันไปทางทิศเหนือนะครับก็ถนนด้านหน้า เป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยนะเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ EP ก่อนที่ลงไปเนี่ย85 นะ ลูกค้ามาดูก็บอกเสียดายมากเลยทางเข้าเป็นถนนดินนะครับ แล้วก็การเดินทางเนี่ยเข้าจากถนนหลักบ้านนาแก่งคอยเพียง 350 เมตรนะครับเข้ามาเพียง 350 เมตรเองได้บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับครั้งก่อนนี่ลูกค้าบอกโอ้โหเสียดายเนอะเพราะว่ามันเป็นถนนดินนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลยบ้านนะหลังใหญ่สุดสวยเลย
บ้านครับก็แบ่งเป็น1ห้องโถงครับ3ห้องนอนแล้วก็อีก1ห้องครัวครับทางซ้ายมือจะเป็นในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมกันก่อนเลยครับ นี่ครับในส่วนของห้องนอนนะครับ Master Bedroom นะครับแถมเฟอร์นะครับโต๊ะตู้เตียงตรงนี้แถมให้นะครับสุขภัณฑ์ห้องน้ำพร้อมใช้งานนะครับมีติด rain shower ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับฝ้าเพดานก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องน้ำสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ ใหม่มากๆเลยนะครับ เตียงที่เห็นตรงนี้แถมให้นะครับแอร์นะครับแถมให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะ ไปดูในส่วนของห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3กันนะครับก็จะมีโซนรับประทานอาหารนะครับมุมเล็กๆตรงนี้อีก1ที่นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนอีก1ห้องนอนนะครับผม นะครับนี่มีติดแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมเฟอร์นะครับโต๊ะตู้เตียงนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนที่3ครับผมจะอยู่เยื้องๆกันนะครับ มีชุดโต๊ะนะครับเตียงให้นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเห็นในส่วนของวิวนะครับบริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับวิวบริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับที่ดินของเราเนี่ยถมขึ้นมานะครับในส่วนของบริเวณที่ปลูกบ้านแล้วก็มีปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ บรรยากาศบริเวณด้านหลังมีคนดูแลนะครับคอยทำความสะอาดสวนนะครับตรงนี้ ระบบประปาไฟฟ้ามีพร้อมนะครับ บรรยากาศดีเห็นวิวเขาด้วยเดี๋ยวพาไปชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วถัดไปจะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ ด้านหลังนะครับนี่ครับโซนครัว นะครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ครับโซนครัว นะครับตู้เย็นแถมให้ด้วยนะครับ ตู้เย็นแถมให้ด้วยนะครับนี่ครับมีประตูเปิดปิดแยกระหว่าง โซนห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวนะครับแบ่งสัดแบ่งส่วนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับอยู่บริเวณด้านหลังนะครับโซนด้านหลังตรงนี้ สุวรรณพร้อมใช้งานมีติด rain shower ให้แล้วด้วยนะครับนี่ห้องน้ำใหม่มากๆเลย
ด้านหลังยังสวยงามงดงามเหมือนเดิมนะบ้านสภาพอย่างดีครับวัสดุการก่อสร้างต่างๆใช้อย่างดีเลยนะครับปั๊มน้ำทั้งน้ำยังใช้ได้อยู่นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าได้บรรยากาศวิวภูเขานะฮะโซนด้านท้ายนะครับ นี่วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย นะครับ
โซนที่ปลูกบ้านเนี่ยก็ถมให้นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ได้ที่ดินเกือบ2ไร่นะครับ1ไร่3งาน84ตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเนี่ย170ตารางเมตรนะครับ บรรยากาศนะครับ แล้วก็นี่ได้ต้นไม้นะร่มไม้ด้านหลังใหญ่ๆนะครับแบบนี้เลยนะฮะ การเดินทางสะดวกเข้าจากแก่งคอยครับบ้านนาแก่งคอยเพียง350เมตรเท่านั้นนะครับ350 เมตรเท่านั้น แล้วก็มีคุณลุงนะครับดูแลสวนให้นะครับก็สามารถให้ดูแลต่อได้เลยนะคุณลุงเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับบริเวณโซนด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีคุณลุงนะฮะคอยดูแลนี่ คล้ายๆต้นผักชีฝรั่งนะแต่คุณลุงบอกไม่ใช่บอกต้นโกดไว้กินกับลาบน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กอตะไคร้ต่างๆเนี่ยรดน้ำต่างๆนี่คุณลุงเนี่ยช่วยดูแลให้นี่ฮะ ต่อ รดน้ำให้นะต้นไม้บริเวณรอบข้างตัวบ้านนะครับก็ยังทำให้นะตัวบ้านเนี่ยมีคนดูแลนะครับมีคนดูแล ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ เราสามารถให้จ้างคุณลุงดูแลต่อได้นะครับ นี่ต้นแก้ว นะ น่าจะใช่นะ <laughs> นะฮะตรงนี้ออกดอกนะติดผลนะมีไม้ ต้องอาจจะลงไม้ผลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ด้านหน้านะติดถนนลาดยางนะครับ หลายๆท่านที่มาดูครั้งก่อนแล้วก็บอกว่าบ่นอุบเสียดายนะถนนหน้าแปลงเป็นถนนดินนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นถนนลาดยางอย่างดีเลย หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือนะครับหน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ ยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้พามาอัปเดตตัวบ้านแล้วก็ถนนหน้าแปลงที่เป็นถนนลาดยางอย่างดีเข้าจากเส้นหลักบ้านนาแก่งคอยเพียง350 เมตรในราคาสุดคุ้มบนเนื้อที่เกือบ2ไร่1ไร่3งาน84ตารางวาเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4จโฉนดครุฑแดงบ้านพักตากอากาศวิวเขาแถมเฟอร์แถม built-in คุ้มค่ามากๆในราคาเพียง 4,500,000 บาทราคานี้รวมโอนด้วยนะแล้วก็อีกหน่อยมอเตอร์เวย์ M6 เสร็จนะครับด่านแก่งคอยจะห่างจากบ้านของเราเนี่ยนะเพียงประมาณ 15-17 กิโลเมตรไม่เกินนี้ทำให้การเดินทางจะไปโซนปากช่องโคราชต่างๆถือว่าสะดวกมากนะครับแล้วแปลงที่ของเราเนี่ยห่างจากบ้านนาแก่งคอยแยกโซนบ้านนาแก่งคอยเนี่ยประมาณ 18-20 กิโลเมตรด้วยเช่นเดียวกันต้องบอกว่าเป็นรอยเขตติดต่อระหว่างบ้านนาและก็วิหารแดงนะครับการเดินทางสะดวกบรรยากาศดีวิวทิวเขานะครับก็อาจจะล้อมรั้วนะบริเวณรอบตัวบ้านเพิ่มเติมสามารถติดต่อเบนซ์และทีมงานได้เรามีทีมช่างรับล้อมรั้วให้ด้วยในราคาสุดพิเศษสามารถมาคุยกับทีมช่างได้เลยนะครับราคานี้เป็นราคาตลาดนะที่สามารถเช็คได้
แต่ว่าเรารับประกันคุณภาพงานนะ ตรงนี้หากท่านใดสนใจครับ บ้านพักตากอากาศสุดสวยหลังใหญ่แบบนี้นะ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 โซนครัว แล้วมีคุณลุงคอยดูแลสวนให้สามารถจ้างดูแลต่อได้ด้วย หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อนะครับ ได้ที่เบอร์ 0923537788 วันนี้เบนและทีมงานขอตัวลากันก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เบนและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ